สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับจะมาสอนเออการ staking นะครับของของ Marblex นะครับของกระเป๋าเงิน Marblex นะครับ ก่อนอื่นนะครับคลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาสอนวิธีการ staking เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ทิ้งลิงก์อะไรไว้ให้เลยนะครับนะซึ่งอย่างตัวตัวหน้า wallet ตัวนี้เองนะครับที่ผมเปิดอยู่เนี่ยนะครับเอ่อ wallet ของ Marblex เนี่ยสามารถที่จะไปโหลดได้นะครับทั้งใน iOS แล้วก็ Android นะครับก็สามารถไปโหลดไปหาเอาได้เลยนะครับใน Play Store ใน Google Store นะครับออพอเข้ามาก็สมัครอะไรให้เรียบร้อยนะครับ สมัครใช้อีมงอีเมลก็ได้ครับ โดยปกติเลยนะครับ แล้วก็อันเนี้ยต้องอธิบายนิดนึงก่อนนะครับ ว่ากระเป๋าเงิน Marblex เนี่ยนะครับมันเป็นของค่ายเกมเกมหนึ่งนะครับ ก็คือค่าย Netmarble นะครับ หลายๆคนน่าจะรู้จักพวกเกม Seven Knights หนึ่ง Seven Knight สอง นะครับ เกมเศรษฐีนะครับ เกม King of Fighter ด้วยนะครับ แล้วก็เกมนิโนคุนินะครับซึ่งตรงนี้มันจะคล้ายๆกระเป๋าเงิน WEMIX นั่นแหละนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นของ Marblex เอง ซึ่งเขามีในเรื่องของการ staking ด้วย ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยนะครับ การ staking เนี่ยเข้าสู่ซีซั่นที่ สี่ แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนิดนึงละกันนะครับ เอาสั้นๆเนาะซีซั่นที่สี่นะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตหยิบปากกาแป๊บหนึ่งครับอ่ะโอเคนะครับ คือการ staking นะครับ มันจะไม่ได้ staking ได้เลยนะ คือจะมีช่วงในการที่จะเอาเหรียญเข้าไป staking ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะค่อยเริ่มนับตามวันที่ซีซั่นของมันเองอ่ะมาดูตรงนี้ครับ มาดูตรงซีซั่นสี่นะครับ staking schedule นะครับช่วง pre staking เนี่ยนะครับ อันเนี้ยเป็นช่วงที่เราสามารถเอาเหรียญเนี่ยเข้ามา staking ได้เลยนะครับ จะอยู่ในช่วงวันที่ สิบหก เดือนสามนะครับ ก็คือวันนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับ จนไปถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสามนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับจะเริ่มเข้าสู่การ staking จริงๆแล้วนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสามนะครับ จนไปถึงนะครับ ยาวไปถึงวันที่ ยี่สิบสอง เดือน ห้า เลยนะครับนะเวลาบ่ายสองนะเขาจะใช้เวลาบ่ายสองหมดเลยนะครับ บ่ายสองของเขาก็คือบ่ายสอง ยู ที ซี บวกเก้านะ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะประมาณเที่ยงนะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นก็โดยประมาณก็คือประมาณ สอง เดือนนะครับ หรือประมาณ แปด วีคนั่นแหละนะครับ อันนี้คือซีซั่นที่ สี่ แล้วนะครับ โอเค อ่ะ เพราะฉะนั้นช่วง staking จะ staking แค่ สอง เดือนเท่านั้นนะครับ นะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นเข้าสู่ซีซั่นที่ ห้า แล้วนะครับ โอเค อ่ะ กลับมาสู่หน้ากระเป๋าเงินของเรานะครับ โอเคนะครับ คราวนี้หน้ากระเป๋าเงินของเราตอนนี้ผมผมแลกเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผมจะตั้งใจว่าจะแลกจะ staking ตัวเหรียญ Asterite Token นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยนะครับมันจะได้มาจากเกมนี้โนคุนิเนาะ แต่จริงๆแล้วอ่ะเราไม่จำเป็นเล่นเกมก็ได้นะครับ เราแลกได้เลย ผมเองผมก็ไม่ได้เล่นเกมนะ จริงๆก็ก็เคยสมัครนะครับ แล้วก็เล่นอยู่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ลบทิ้งไป แล้วก็ตอนนี้ก็อยากจะมาลองเล่นอีกเพราะว่าภาพมันสวยนะครับ ก็เพิ่งโหลดมาเล่นใหม่นะครับ แต่ว่าเออพอดีไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการ staking มานะครับ ก็เลยเอามาแนะนำนะครับ แต่ว่าไม่ได้เชิญชวนให้คนมาลงทุนนะ อันนี้คือคนที่พร้อมจริงๆนะครับนะ ก็จะมาสอนนะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับ เราก็แลกเหรียญมานะ ผมแลกเหรียญมาตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวไปบอกกันว่าวิธีการแลกเหรียญทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไป staking นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวย้อนกลับมานิดนึงก่อนละกันนะครับ วิธีการแลกเหรียญนะครับ คือเราต้องไปแลกเหรียญ เคลขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งไอเหรียญเคลตรงนี้เนี่ยนะครับ เค วาย แอล เอ เนี่ยนะครับ เราสามารถไปแลกใน Binance ได้นะครับนะ ซึ่งก็คิดว่าถ้าเกิดคนที่อยู่ในวงการ เอ็น เอฟ ที อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็คงจะมีพวกกระเป๋า Binance พวกกระเป๋าอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไปแลกได้แล้วเราไปแลกเหรียญเคมาเสร็จแล้วนะครับนะครับ ถัดไปนะ อันนี้ฟังดีๆนะครับ มันหลายขั้นตอนนิดนึงนะ พอแลกเหรียญเคลใน Binance เสร็จโอนเข้ามาในกระเป๋าเงินอันนี้นะครับ โอเคไหมครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็แลกเปลี่ยนเป็นเหรียญ Marblex นะครับ กระเป๋าเหรียญเคลอยู่ตรงไหนครับ กระเป๋าเหรียญเคอยู่บริเวณนี้นะ เราไปหาตรงตรงนี้ได้นะครับ พอเข้าไปปุ๊บ เราสามารถไป Copy ได้เลยนะ แล้วก็ไปวางที่ Binance ได้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บเงินก็จะเข้าที่ Clay นะครับ เออ โทษที เงิน Clay นะครับ ก็จะเข้าที่ที่นี่นะครับ ที่นี่นะครับ จะโชว์ที่ที่บริเวณนี้ เสร็จปุ๊บเราก็ไปแลกไปเหรียญ Marblex นะครับ พอแลกเป็นเหรียญ Marblex เสร็จปุ๊บ นะครับ เราก็มาแลกอีกทีนึงเป็นเหรียญ Marblex Link นะครับ หรือ เอ็ม บี เอ็กซ์ แอล นั่นแหละ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะแลกเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง นะ ก็คือระหว่าง เอ็ม บี เอ็กซ์ กับ เอ็ม บี เอ็กซ์ แอล เนี่ยนะครับ มันแลกเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง อันนี้ไม่ไม่มีอะไรเสีย นะครับ เสร็จแล้วเราได้เหรียญนี้มาเสร็จปุ๊บ เราก็มาแลกเป็นเหรียญ นี้ได้เลยครับ เหรียญ เอ็น เค เอ หรือ เอ็น เค ที ก็ได้นะครับ ไอ้สองเหรียญเนี้ยมันมาจากเกม นิโนคุนินะ แต่จริงๆมันมีเหรียญอื่นที่สามารถที่จะที่จะเอ่อ ที่จะ staking ได้อีกนะครับ แต่ว่าผมลองเหรียญ เอ็น เค เอ อย่างเดียวแล้วกัน ก็แลก แล้วก็แลกเหรียญ เอ็ม บี เอ็กซ์ แอล นะครับ มาเป็น เอ็น เค เอ เลย นะครับ โอเค มันก็จะได้แบบนี้มานะครับ ซึ่งผมแลกรอไว้แล้วนะ เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวจะลอง staking เลยนะครับ อ่ะ อันนี้ทำครั้งแรกนะครับ ยังไม่เคยลองทำเลยนะ อยากรู้เหมือนกันว่าทำไงบ้าง นะครับ ก็เอาสดๆเลยนะ โอเค staking นะครับ น่าจะไปที่ my stake มั้งครับ โอเค confirm ครับ อ่า อันนี้ให้ใส่เหรียญหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ไม่แน่ใจว่าให้ใส่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวนะ exchange เราก็ไปแล้วนี่นะ เดี๋ยวนะ ขอขอขอลองดูก่อนนะครับ จาก Asterlight ต้อง มีอะไรอีกไหมอะ ไป staking นะครับ ด้านล่างหรือเปล่าครับ go to provide liquidity to the pool นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดู อืม การ staking น่าเป็นจับเป็นคู่นะครับ เดี๋ยวขอขออ่านรายละเอียดอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ น่าจะจับเป็นคู่นะ เพราะว่าตรง my staking เนี่ยมันไม่มี นะครับ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปที่โชว์เมื่อกี้นิดก่อน my staking โอเค นะครับ น่าจะเป็นเรื่องเอ่อ เดี๋ยวนะ ไปที่ staking อ่าโอเค อ่าโอเคครับ ขอโทษทีครับ สรุปแล้วก็คือว่าเอ่อไม่ต้องแลก เอ็ม บี เอ็กซ์ แอล มานะครับ เราแลกตัว เอ็น เค เอ มาได้เลยนะครับ แล้วก็กดคำว่า staking นะครับ โอเค ผมเอาทั้งหมดเลยละกันนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสามจุดเจ็ดสี่หก เอ็น เค เอ นะครับ กด next ไป นะครับ ก็จะมีค่าฟรีนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต ถ่ายรูปนิดนึงนะครับ บันทึกไว้เป็นของตัวเอง นะครับ ก็จะได้คำนวณดูว่าคุ้มค่าไหมนะครับ โอเคครับผมกด stake เลยครับ โอเค staking complete อ่าโอเคครับ close เลย นะครับอ่าโอเค โชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้ต้องขอโทษด้วยนะครับ คลิปนี้แบบสดๆจริงๆนะ ไม่ได้เตรียมมาก่อนเลยนะครับ นะโอเคอ่ะ staking ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบเก้าจุดห้าสาม เอ็น เค เอ นะครับ เขาบอกว่าด้านล่างนิดนึงนะเขาบอกว่า expect additional return นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวต้องมาดูนะครับ แล้ววิธีการดูว่าตอนนี้มันเหลืออีกกี่วันหรือเหลือเหลือระยะเวลาเท่าไหร่เนี่ย ดูจากตรงนี้ครับ คือตอนตอนนี้มันเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็คือมันเริ่มจากศูนย์นั่นแหละ นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะไล่ไปเรื่อยจนถึงครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะ อ่าโอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ แค่นี้เองครับ ก็ staking ไปเรียบร้อยแล้วครับอ่ามาเช็คอีกทีหนึ่งแล้วกันสุดท้ายนะครับ มาตรงที่ stake แล้วก็อ่ามันก็โชว์ ตอนนี้จะโชว์บอกว่า base เนี่ยนะครับ อันนี้คือคือคือ expect annual return นะก็คือ ก็คือ ผลตอบแทนนะครับที่คาดหวังต่อปีนะครับ ก็คือ base ก็คือ สองร้อยเก้าสิบห้าจุดหก นะครับ อันนี้คือต่อปีนะ แต่ว่ามันมี additional อีกก็คือเพิ่มอีกนะ มีส่วนเพิ่มอีกประมาณ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาดูนะว่าสุดท้ายแล้วผ่านไปแปดปีแล้วจะได้ประมาณสักเท่าไหร่นะครับ โอเค งั้นคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ